โอ้โห เกิดกลางแบบนี้ หาห้องอยู่แป๊บกลัวเว้ย อืมตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนร้าง ทำไมชอบ เข้าไปสำรวจอะไรที่มันร้างๆตลอด อะไรเนี่ยเขาให้เราหาอะไรอ่ะ อืม นี่เนื้อเหรอ เนื้อ เดินแป๊บ อืม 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 ไปไหนอ่ะ วาย หลบแป๊บ ไม่ไหว เฮ้ยทำไมประตูไม่มี ประตูไม่ปิดหรอ ปิดดิ เอาจะเอายังไงถ้าเกิด ผีมา เฮ้ย ประตูปิดเอง อุ้ย สิ่งนี้ทำให้เจ้าปีศาจมันสนใจได้สักระยะ ประตูปิดแล้ว ประตูปิดแล้ว อืม มาในโตวะ อุ้ย เนื้อ เอาไปทำสเต็กกิน มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มี ไม่กล้าออกอ่ะ ไม่กล้าออก ปิดจ้า ปิดจ้า ปิดยัง ห้องนี้ปิดแล้ว อุ้ย วาย อือหือ ทำไงล่ะทีนี้ หาห้องอื่นอยู่เหอะ ดีไหม อืม อืม เสียงกิ่งมันทำให้ประตูเปิดปิดเหรอ มาแล้ววะ มาแล้ว มาเหรอ อ๋อ ทำไงอ่ะ เราจะไปอยู่ห้องไหนดี ติดเนื้อสามอัน เตรียมตัว หลบตรงนี้ก่อน หลบตรงนี้ก็ตรงไหนดี ที่จะปลอดภัย อุ้ย กลัวจริงนะเนี่ย แล้วแมปใหญ่มาก ห้องงงมาก อุ้ย โอ้โห โอ้โห มันมายัง วาย นี่ดีกว่าห้องนี้ หวังว่าจะไม่เปิดนะ หวังว่าจะไม่เปิดนะ กลัว อืมอืมห้องเองอุ้ยตกใจเนื้ออืม ระบบประชาสัมพันธ์โรงเรียนพังหมดแล้วอืมมันก็น่าพังอยู่หรอก สภาพ เดี๋ยวดูสิ มีอะไรไหม มีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มีเลย เอายี่สิบอันเลย เสียงอะไรอ่ะ โอ้โห มึงจะเปิดทุก ครั้ง เลยเหรอ แผนการอพยพ อืม ทุกประตูเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย ไม่เคยกลัวแมปไหนเท่าแมปนี้ละ ไม่รู้จะเจอกับอะไร แล้วทำไมมันไม่มาสักทีอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่กล้าออกเลยจ้ะ ดูดินั่น ตรงนั้น ทางไปไหน อุ้ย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  เปิดทุกบานไม่ได้นะ อุ้ยทางนี้ไม่เอาไม่ไปอุ้ย อุ้ย ทางบันไดทางบันได อืมทุกบานจริงจ้ะ เปิดทุกประตูจริง กูจะหลบยังไงอ่ะ เกิดหมามา หลบทางนี้นี่สองชั้นเรารอดว่ะ เรารอดเรารอด หลบอย่างนี้ได้ เนื้อให้หมากิน เจ้าหมาโง่ สามมันเองเดินมาตั้งนานละ มาแล้ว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  อุ้ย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 หลบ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  อืมมาไหมเนี่ยมาไม่ได้หรอกมั้ง โอ้แคบ อืม เลยเข้ามานี้จบกันชีวิต ไปดิไปได้แล้วไปได้แล้วไอหมาอ้วน อืมเป็นแค่หมา ไปยัง อืม โอ้โห หงหงหอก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  อืมคำรามกูเป็นคนนะอย่ากลัวไม้ฟาด อุ้ย อืมประตูเปิดหรือประตูปิด แอบส่องวายประตูเปิดจ้า มันต้องวิ่งไปแล้วโยนเนื้อไปหรือเปล่า หืมมันอยู่นานมากนะ ไปได้แล้วอืมเรอ ไปยัง โหอยู่นานมาก อืมอืม ปีนนี้หนีได้ไหมอุ้ยเสียงใกล้มาก อืม โอ้โห กูปีนไปอยู่บนนี้ได้ไหมเนี่ย ไปแล้ว วาย กูเราวิ่งเลยจ้ากูนี่วิ่งเลยจ้ากูนี่วิ่งเลยมึงหลอกกูนี่หว่า มึงหลอกกูนี่หว่า เสียงไกลมาก อืมประตูเปิดแล้ว นี่แบบนี้น่ากลัวจังวะ อือหือไอหมาบ้าออกไป ไปแล้วไปได้แล้ว มึงสำรวจทุกห้องหรือเปล่าเนี่ยฮะไอหมา อืม อืมไปได้แล้วแล้วเสียงคนมาจากไหนอ่ะ โอ้โหเสียงไกลมาก เสียงไกลมาก เฮ้ย เสียงไกลมาก ไปได้แล้วไปยัง ไปจริงไหม ไม่ใช่กูออกไปแล้วฮ่าฮ่าอีกจ้ามึง หาห้องก่อน ไปได้ไหม ทางนี้ไม่เอาทางนี้ไม่เอา มันมาแล้วจ้า มีห้องไหมจ้า แถวเนี้ย หลบแป๊บโอ้ยโอ้ยวนกลับมาที่เดิมว่ะวนกลับมาที่เดิมมันแค่ไม่มันก็ไม่ได้กว้างเนี่ยมันแค่มีหลายห้องเฉย โอ้โหแล้วคุณอยู่ห้องนี้ ถ้ามึงเปิดนี่เอาไงเนี่ย มาไวจังนะ มันมาอีกแล้วกูได้วิ่งเลยครับกูได้วิ่งเลยครับ อุ้ยตัวนี้เป็นทางออกไม่สนใจครับติด ติดครับผมติด เออปิดแล้วดีแล้วปิดแล้วดีแล้วปิดดีแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องเรียนว่าอะไรประตูเปิดเองได้ อย่าเปิดตอนนี้นะขอร้อง ขอร้องเราไหว้แหละพี่ผมไหว้เลยครับ ตรงนี้ไปไหน ห้องนี้ไงห้องที่มีสองอัน แล้วกูจะกล้าไปไหนเนี่ย เปิดแล้ววิ่งครับ อุ้ย โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว วิ่งแป๊บ หลบมุมหลบมุมหลบมุม อือหือแล้วเปิดด้วยจ้า มันมาแล้ววิ่งไปไหนดีอะ นี่ มาบ่อยมาก เฮ้ยไปแล้วปิดปิดดิ เออ โอ้ยชั้นตรงนี้เนิ่นนาน แล้วมันออกจากตรงไหนเนี่ยออกจากโรงเรียนตรงไหน โอ้ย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 วิ่งกลับที่เดิมวิ่งกลับที่เดิมอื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 ม อืมอืม อืมโอ้ยมาบ่อยเกินไปละ ไอหมา โอ้นายท่านจริงๆหรือใช่ นายท่านจริงๆแล้ว อย่าฆ่าฉันเลยฉันขอร้อง หมาพูดได้โอ้โห วิ่งเข้ามานี่คือสู่ขิตในวันที่ดื้อนะครับ วาย กูนี่วิ่งเลยจ้าหมาใหญ่มากหมาตัวใหญ่มากอืมมือวิ่งวิ่งวิ่งตูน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 วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บวิ่งแป๊บ อุ้ยอุ้ย เข้าห้องนี้จ้าเข้าห้องนี้จ้าอืมหมาตัวใหญ่มากหมาตัวใหญ่มากไอหมาโง่แกไม่ใช่แย่ โอ้โห ได้ห้าอันเองตั้งนานละ ไอผีหมา อุ้ยแล้วมันเปิดเองเลยอ่ะ ทำไงดีเนี่ย ร้อยยี่สิบวิดีกว่าได้วิ่งหนีได้ โอ้ยห้อง อืม มาเร็วมาก ตาก็หาไม่เจอหายากมาก แบบนี้ขอเล่นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ไม่สามารถ ไปได้แล้ว โอ้โหไปได้แล้วจ้า ทำไมวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลยอ่ะ เดี๋ยวออกไปเจอดีกว่าไหมไอหมาบ้า หึ อยู่ไหน วิ่งเก่งดีนักนะ เฮ้ย ดีมากเลย ตอนนี้ไปไหนอ่ะ โอ้โห ไม่น่าขึ้นมาเลยไม่มีของหนี ไม่มีห้องเลย นี่ไงหนังสือ ถ้ามันเข้ามาจะวิ่งหนียังไงเนี่ย นี่ไง เดินไปเลยจ้ะ อุ้ย อ๋อชั้นนี้มีแค่เนี้ย ก็เพราะว่ามันวิ่งลงไปชั้นกลางเร็วมาก วายมันจะเปิดทุกประตูไม่ได้นะ โอ้โหมันมาแล้ว มันมาแล้วกูจะหนีไปยังไงเนี่ย โอ้โหอย่า ไอ้หมาผี น่ากลัวมากแล้วประตูเธอเปิดเองด้วย เราจะไม่ยอม เลยต้องออกจากที่นี่ให้ได้ ไหน เมื่อกี้ทางนี้ลงไปใช่ไหม แล้ว เก็บครับเก็บเก็บ ครูของเธอเขียนไว้โน้ตไว้เขียนไว้ว่าอะไรล่ะ อืมฟักทอง บอกว่าวิ่งมาจ่าเอกกันเนี่ย อุ้ยอุ้ยแสดงว่า มันมาแล้วจ้า มันมาแล้วจ้า อยู่ อยู่ไหนอ่ะ วิ่งแป๊บ วิ่งแบบวิ่งแป๊บ วิ่งเข้าห้องมั่ว เจอกันอีกนะจ๊ะ เออดีมากเห็นพอดี อืมแอบดูหมาก่อน ไหนเมื่อกี้มีไหนจ๊ะ อีกสิบอันเอง แล้วห้องก็มีหลายเหลือเกิน อืม
A's apple,
โอ้
A, A, apple,
หยุดหยุดหยุดร้องก่อนแอปเปิลแอปเปิลอะไรก่อนหยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อน
B
แอปเปิลแอปเปิลอะไรก่อน แอปเปิลแอปเปิลอะไรก่อนจ๊ะ อืมเดี๋ยวว่ะ มันมาแล้ววิ่งไปทางนี้ดีกว่า แอปเปิลแอปเปิลอะไรก่อนออกไปก่อน แอปเปิลแต่ใครหรอก ชั้นไหน อยู่ชั้นล่างแน่เลยนี่คือชั้นล่างเหรอ แล้ววิ่งเร็วมาก หมา เก็บเนื้อไม่เคยได้ใช้เนื้อ อืม ทำไมเปิดเพลง แอปแอปเปิลแอปแอปเปิลดูสิ วิ่งไปไหน โอ้โหผ่านหน้าไป วิ่งเลยจ้ะฉันได้วิ่งเลยจ้ะ ฉันได้วิ่งเลยจ้ะ ฉันได้วิ่งเลยจ้ะทิ้งเนื้อแป๊บ อุ้ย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 เข้ามาไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีชั้นใต้กันมีห้องหลายห้องโอ้โหผ่านหน้าไปแล้ว หลบตรงนี้เลยแป๊บโอ้นี่ไงตาโอ้มันซ่อนอยู่ที่นี่หมด เออ ใจจะวาย อืม แล้วเปิดหมดเลยอ่ะ เธอเขียนโน้ตเกี่ยวกับคำสาปมาคำสาปอะไรอีก นี่เหรอมีอะไรไหมไม่มี หาที่อยู่ก่อน ห้องนี้ โอ้โหมีสองประตูด้วยห้องเนี้ย วิล็อกเกอร์นี่หว่า โอ้ มีไหม ขอเยอะแล้วมันออกตรงไหนเนี่ยแบบเนี้ย ชั้นไหนจ้ะตรงเนี้ยมันคือชั้นไหน นี่ประตู ขอทางนี้ละจ้ะ เนื้อ หลังนี้มันเข้าไปซ่อนได้ไหม อันนี้หยิบไม่ได้ หลบหลบ หลบ ห้องนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่ามาเลยขอร้องตรงเนี้ย ออกไม่ได้ โอ้ ลงมานะหมาตา นี่ไงนี่ก็ตาเฮ้ย โอ้ย โอ้ ห้องหลายประตูจังวะ ยังไม่สามารถออกไปได้อ๋อนี่คือทางออก นี่คือทางออกอ๋อทางทางออกอยู่ชั้นนี้ อุ้ยหาตั้งนานทางออกอยู่ชั้นนี้นี่เองอีกแค่สามถุง ที่อยู่ไหนหมดอีกแค่สามถุงเอง ตัวนี้เป็นนั้น เราจะต้องทำการ เราใช้ตาเปลืองมากนะบอกเลย นี่ไงอีกอันหนึ่ง ไปไหนจ๊ะ เอาโผล่ไหนเนี่ย วิ่งยังไงอีกอันหนึ่งโอ้โหพลาดไปได้ไง อีกแค่ถุงเดียวเอง ถุงเดียวเท่านั้น ที่ประตูทางออก ขึ้นไปดีไหมเนี่ย ขึ้นไปจะไปเอาตรงไหนอ่ะ เราไม่รู้อยู่ตรงไหน อุ้ยตรงนี้ก่อน ทิ้งเนื้อ ทิ้งเนื้อเอามากินเลยไอ้เจ้าหมา ทิ้งเนื้อไว้ให้แกทางนี้ นี่แน่ไป ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย เตรียมตัววิ่งแล้วก็ลงมา อุ๊ย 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 มันมาอีกแล้ว วิ่งเอ้าวิ่งไปไหนจ๊ะ วิ่งไปไหนเอ่ย วิ่งไปไหนอย่ามานะ วิ่งไปไหน อุ้ยรอด อุ้ยนี่ไงอุ้ยฟ้าประทาน ยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปชั้นล่างกันดีกว่าว่ะ อุ้ยห้องน้ำเราไม่เคยเข้ามาในห้องน้ำเลยนี่ อุ้ยอุ้ย ปิดได้ไหม ปิดโอ้โหมันมาแล้ว ปิดจับปิดปิดปิด อะไรอ่ะ อุ้ย ไม่มีใครอยู่ครับห้องนี้ไม่มีใครอยู่ กำลังฉี่อยู่กำลังฉี่อยู่ มันดูมันมันดูแผนที่ไม่ได้หรอมัน มันดูแผนที่ไม่ได้หรอ ลงไปชั้นล่างดีกว่าเรา มาแล้ว มาลาก่อนไอ้หมาผี ทางออกอยู่ตรงไหนอะ ตรงไหนที่เรียกว่าทางออก ไหนนี่ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่นี่ทางขึ้น ไหนอ่ะมาเร็วดินี่ไงลาก่อนไอ้หมาอุ้ย